กุฏิร้างนะครับ กลางเขานะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับ ว่าด้านในนะครับ จะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดนะครับโอ้นะครับลองสังเกตคราบงูคราบนี้นะครับผม ยาวมากๆนะครับ นี่นะครับนะครับจะไล่นะครับ ยาวไปนู่นนะครับแล้วก็พาดออกมานะครับ นู่นหัวพาดอยู่นู่นนะครับผม ถ้าเราดึงนี้ตึงนะผมว่าน่าจะเกินสองเมตรสี่สิบนะครับ งูตัวนี้นะครับโอ้พอมาดูด้านหลังนะครับ ก็คือค่อนข้างจะสูงมากเลยเนาะนะ
หน่วยจู่โจมนะครับ
หนึ่ง
สอง
สวัสดีครับ ผม aunคนหลงป่าครับ ก็นะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ผมไปสำรวจวัดร้างนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าคือก่อนที่ผมจะขึ้นมานะครับผมได้สอบถามชาวบ้านมาชาวบ้านก็บอกเส้นทางจุดนี้นะครับ ว่ามีวัดร้างอยู่นะครับ แต่ชาวบ้านนะครับก็บอกว่าไม่อยากให้เปิดเผยนะครับ ผมพิกัดเนาะนะผมก็ขออนุญาตนะครับ ต้องขออภัยไว้ก่อนเนาะที่ไม่ได้เปิดเผยพิกัดนะผม วันนี้นะครับผมมีนะครับอ่าเพื่อนร่วมทางคนพิเศษนะครับ ทุกคนอาจจะแบบคิดว่าเขาห่างหายไปไหนนานนะครับ เดี๋ยวมาถามคณะว่าไปไหนมานานนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่พานตายสายป่านะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะพานตาย
โอ้หลายอาทิตย์เลยมั้ง
พานตายหายไปไหนมาครับ
โอ้ตอนนี้ก็คือพานไต่เอ่อได้เอ่อ
คลอดลูก
คลอดลูกไม่ใช่คลอดลูก <laughs> ไปเฝ้าแฟนนะครับก็คือได้เด็กได้เด็กน้อยเนาะ
<laughs> อ๋อนะครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงครับเป็นลูกสาวนะครับผม้
ผู้หญิงนะโอ พันต่ายได้ลูกสาวนะครับผม
ครับ
นะนะก็ได้ประมาณกี่วันแล้วพันต่าย
ตอนนี้เพิ่งได้เจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวันอ๋อครบหนึ่งอาทิตย์
ครับก็เลย
ถึงก็เลยออกจากบ้านได้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
<laughs> ดูพันต่ายนะครับ เหมือนตาค้ำๆนะสงสัยจะไม่ได้นอนนะครับผม
อ่ะวันนี้นะครับผมพานไต่ก็อยากไปเดินป่าแล้วนะครับอืมก็เลยทักหาคุณอั๋นนะครับผม
<laughs> ครับ ครับ ก็พอดีผมจะมาอ่าโซนนี้พอดีนะครับผมก็เลยอ๋อมีเพื่อนมานะเพราะว่าวัดร้างนี้เห็นชาวบ้านบอกว่าน่ากลัวมากนะพันตายแต่เรามาตอนกลางวันน่าจะไม่เท่าไหร่มั้ง
ครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูเนาะ
<laughs> ไปนะครับ แต่ไม่ไกลครับผมเดินเนี่ยครับเดินผ่านป่าไปครับเราจะมองเห็นเส้นทางเก่าเนาะนะครับตอนนี้ไม่มีใครเดินสัญจรไปมานะครับ มันจะรกไปหมดเลยเห็นไหมครับไปนะครับก็ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะนะครับ ก็จะหมดฤดูฝนแล้วนะครับผม ตอนนี้เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะ น้ำนะครับผมก็จะไหลนิดเดียวเองครับนะ เดี๋ยวเราจะเลาะเลาะนะครับ ดินลำน้ำขึ้นไปนะครับผม
ผมว่าเราเดินมาสักพักแล้วเนี่ยนี่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ
วันนี้อากาศร้อนเนาะ เดี๋ยวผมหน่อไม้ไร่นะครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ของปีนี้ มันก็ลำจะเล็กๆนะครับ ผมใหญ่กว่านิ้วชี้นิดนึงนะครับนี่ โซนนี้เยอะเลยนะครับ ชาวบ้านน่าจะไม่ได้เข้ามานะผมว่า คือ นะครับเดินไปเดินมานะครับผมแวะเข้ามาชมน้ำตกนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นทางขึ้นวัดนะครับผม น่าจะต้องได้บุกขึ้นทางใหม่นะ โอ้
ไปได้หรือเปล่า
โอ้โห พันตาย ตรงนี้เป็นถ้ำเลยนะพันตาย
เออด้านล่างเป็นถ้ำ
นี่ ก็สามารถเข้าไปหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับ
มันมาแล้ว
<laughs> นี่ เราสามารถเข้ามาหลบแดดหลบฝนได้เลยนะ
ไหน
เย็นมากนะพันตายจุดนี้นะ
โอ้แต่หน้า แต่หน้าอีกหน้าหนึ่งถ้าเป็นหน้าฝนนี่คือน้ำน่าจะไหลผ่านนะ
เนาะ นะมันเป็นทางไหลของน้ำนะครับจุดนี้นะ แต่ก็เย็นมากเลยครับเข้ามานี่
เอ้ยไม่มีแตนไหมงานนี้
ไม่มีไม่มี
เสมอนะ
ไม่มีครับ
เออรู้
นี่เรามาตั้งแคมป์นี้ก็โอเคเลยนะ
แต่ว่าดูจากจุดนี้ก็คือน่าจะไม่มีสัตว์เข้ามานะ
เนาะ
มีมีร่องรอยสัตว์ไหม
นะครับจุดนี้เราสามารถเดินทะลุได้นะครับโอ้ยเย็นมากเลยครับจุดนี้นะ เสียดายมากไม่ได้มาในช่วงฤดูฝนเนาะ โอ้เนี่ยครับถ้ามาในช่วงฤดูฝนนะครับผมว่าน่าจะเป็นน้ำตกที่สวยเลยนะ เฮ้ยมันเป็นอ่าเพิงเนี่ยครับตอนนี้น้ำ น้ำไหลนิดนึงนะ
ยังไหลไหม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็น นี่ครับเฮ้ย เหมือนเป็น เป็นคล้ายๆเป็นเครื่องปั้นดินเผาเลยนะครับพันตาย นี่เหมือนเครื่องปั้นดินเผาเลยนะ
เฮ้ยมันแม่นบอก
นี่นี่
ไม่ ไม่ดูจริงๆมันก็รู้เลยได้ว่าติดปันเขานะ
นี่ไง นี่ นี่ครับลองดูกันนะครับว่าใช่ไหมนะ นี่มันเป็นแผ่นเหมือน
ถ้าถ้าใช่มันก็ดูจากตาเปล่าได้ได้
นี่เอาหมดเห็นไหมนี่
เออมันเหมือนได้ล่ะ
นี่ครับเห็นไหมเป็นแผ่นแบบนี้ น่าจะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาของคนสมัยก่อนหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผมแต่มันขยับไม่ได้เลยครับ มันน่าจะแน่นมากนะ ทางนี้ค่อนข้างจะชันนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ เหมือนจะมีถ้ำเลยเนาะ โอ้แต่ไม่มีนะผมตัวนี้ น่าจะเป็นนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นลานหินเนาะ ตรงนี้เป็นหน้าผาหินไม่สูงครับผม ดูจากร่องรอยแล้วนะครับ ฤดูฝน น้ำน่าจะไหลนะครับเป็น ม่านน้ำตกลงมาเลยเนาะ นะครับสวยมากนะครับจุดนี้ นี่ครับ โอ้โห หินเหมือนตัดเอาเลยนะครับผมเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะครับ เข้ามาก็คือ โอ้ ร่มรื่นมากครับ โอ้โห คือหินจุดนี้เหมือนมีคนมาทุบเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้คือหินก้อนใหญ่นะไม่ใช่ก้อนเล็กนะครับผม นี่ เหมือนคนมาทุบให้มันแตกแตกแตกลงมานะครับ ข้างหน้าผมเหมือนจะมีถ้ำนะครับ ถ้ำไหม โอ้เป็นร่องรอยน้ำตกครับผม สังเกตดูผนังด้านบนนะครับจะออกสีดำๆเปียกนะครับผม เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลงไปใกล้ๆนะครับ โอ้โหอุ้ยเอ้ยเอ้ย เสียดายมากนะครับในช่วงฤดูฝนผมไม่ได้มา นี่นะครับผมเป็นร่องรอยของน้ำตกครับผม นี่ครับ น้ำน่าจะไหลลงมาเนี่ยครับผม ตอนนี้ยังมีน้ำหยดอยู่นิดนึงนะครับ โอ้โห คือ สังเกตดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ เหมือนมีรอยบากเลยนะ นี่ครับผมเป็นเป็นแผลเลยเนาะ เหมือนเป็นรอยฟันนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับผม ต้นไฮหรือเปล่านะครับแต่ทำไมมีรอยฟันนะครับใช่ไหม ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเขาฟันทำไมนะครับผม พอขึ้นมาด้านบนนะครับก็เจอทุ่งดอกไม้นะครับ ช่วงนี้น่าจะยังออกดอกอยู่เนาะแต่ พอเข้าฤดูหนาวน่าจะเหี่ยวนะครับผม นี่สวยงามมากครับ
ถึงยังหลัง
ป่ะพานต่ายน่าจะใกล้แล้วครับ
ฮะ
น่าจะใกล้แล้วพานต่ายมาจากฝั่งนู้นเหรอเมื่อกี้
ใช่ครับ
ป่ะนะฝั่งนี้นะครับผม ผมว่าคิดว่านะเพราะชาวบ้านบอกว่าอ่า
ไปจุดนี้นะ
กุฏิพระร้างหรือวัดร้างน่ะจะอยู่บนลานหินตอนนี้เราน่าจะขึ้นมาลานหินแล้วเนาะ
มันจะอยู่ประมาณในแนวนี้แหละเนาะ
คิดว่านะครับมา
ไปไป
เราจะลองตรงไปฝั่งนี้ดูนะครับ นี่ทุ่งดอกไม้พระตาย
มา <laughs> ดอกไม้นะ
สวยมากเลยนะ
ยังยังหลงเหลือให้เราดูเนาะ
ใช่เดี๋ยวถ้าหมดช่วงนี้ไปน่าจะหมดแล้วนะ
แต่ว่ามันคงแบบเป็นต้นเล็กนะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ
นี่ตัวนี้ก็สวยพระตายเนี่ย
แต่บางจุดนี่คือน่าจะ
นะครับอันนี้ก็สวยนะครับผม
สมบูรณ์นะครับ
ตอนนี้ดอกไม้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็เริ่มที่จะออกแล้วนะครับผมนี่อยากให้ทุกคนได้เห็นครับดอกสีม่วงๆอยู่ข้างหน้าผมนี่คือดอกดูสิตานะครับผม นี่เป็นดอกไม้ในช่วงฤดูหนาวนะ ตอนนี้เริ่มออกแล้วครับแต่ยังออกไม่เยอะนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมออกไม่เยอะนะครับผม สวยงามมากนะครับส่วนดอกขาวๆด้านล่างนะครับคือดอกกระดุมเงินนะครับผมหรือหญ้าหัวงอกเนาะ นะครับส่วนดอกนี้จะมีเยอะเลยเนาะนะครับแต่ดอกดูสิตาก็คือ เริ่มนะครับผมช่วงเดือนหน้าน่าจะ มีให้ชมเยอะมากนะผมว่านะครับ โอ้ เนี่ยผมถึงแล้วครับ เฮ้ยกุฏิร้างทำไมเป็นทรงนั้นครับ นี่นะครับผม
เฮ้ย
เจอแล้วครับผมกุฏิร้างกลางเขานะครับ
โอ้มองเห็นแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนหิน ที่เขาแกะสลักเป็นรูปปั้นเป็นรูปพระหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะนะครับลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผม ใช่ไหม นะครับ ลักษณะหินนะครับผมตั้งขึ้นแบบนี้นะ คือบริเวณนี้นะมันมันเป็นเหมือนสวนหินเลยนะครับผมเห็นไหม นะครับหิน โอ้คือทางที่เราเดินมาด้านหลังนะผมคือจะเป็นลานหินเฉยๆเนาะแต่พอโซนนี้นะครับจะเป็นแบบก้อนหินเยอะมากนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ กุฏิร้างนะครับ กลางเขานะครับ รูปทรงนะครับเหมือน อ่าของชาวเอสกิโมนะครับผม เห็นไหมโค้งๆนะครับ ที่เขาเอาหิมะทำนะครับผม ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับว่าด้านในนะครับจะ เป็นยังไงนะผม เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดนะครับ โอ้ นะครับเฮ้ย เดี๋ยวส่องโอ้โห ผมว่าน่าจะนานแล้วครับผม นี่ครับคือตรงเนี้ยจะเป็นนะครับเพิงหินนะครับ ด้านบนเห็นไหมเป็นเพิงหินนะผมแล้วก็ จะก่อนะผมก่อเป็น อิฐบล็อกเนาะขึ้นนะครับ โค้งๆเลยนะครับผม นี่ก่อโค้งๆขึ้นเลยนะครับ เนี่ยโอ้น่าจะนานหลายปีแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นขี้หนูนะผมว่านะครับโอ้ยเฮ้ย โอ้โห ทุกคนครับ นี่ คาบงูนะครับหลายคาบมากเลยนะ เฮ้ย นี่ครับตรงนี้นะครับหนึ่งคาบแล้วก็ ตรงนู้นสองคาบนะครับด้านล่างอีกนะครับ เฮ้ย ทำไมคาบงูเยอะจังเลยนะครับผม นี่ โอ้โห ขนลุกไม่กล้าเข้าไปด้านในนะครับขอย้ายไม่เข้าไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมส่องดูนี้ก่อนนะครับ นะครับคาบงูนะครับนี่ ด้านในด้วยนะครับผม หรือว่างูตัวเดียวครับ ยาวมากเลยครับผมโอ้โห คือถ้าเป็นงูตัวเดียวนะครับผมเป็นงูตัวที่ใหญ่มากนะผมว่า สังเกตดูนะครับคือ หางเขาอยู่จุดนี้นะครับผมแล้วก็จะยาวนะครับผม ยาวไปนี่ครับ ยาวขึ้นมานะครับผม ยาวขึ้นมาอีก ยาวขึ้นมาครับผม มานี่ครับมานี่ครับ มานี่ครับ มานี่ครับโอ้โห นี่ครับคือ ถ้าเทียบแล้วนะครับผมหางนะครับจะประมาณนี้อันนี้คือไม้อัดแผ่นหนึ่งนะครับผมไม้อัดแผ่นหนึ่งนะครับจะมีความกว้างเมตรยี่สิบนะครับผมคูณสองเมตรสี่สิบนะครับแปลว่างูตัวนี้นะครับผมถ้าดึงตึงๆแล้วผมว่า น่าจะเกือบสามเมตรเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับ เฮ้ย โอ้ เจอดีเข้าแล้วไงครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่างูจะอยู่นี่ไหมหรือว่า ลอกคราบแล้วก็ไปที่อื่นนะครับ นี่ลักษณะโอ้โห หมอนนะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งเนาะนะครับผมที่นั่งของพระท่านนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีชั้นนะครับข้าวของ นี่ครับ
พระท่านน่าจะ
อันนี้เป็นของดีหรือเปล่านะครับ เฮ้ย
อ๋อ ดูนะครับอันนี้คือแนวทางที่เราจะ
อันนี้เป็นกล่อง ไม่แน่ใจว่ากล่องอะไรครับ
เข้าไป ดูนะครับ
โอ้กล่องโกโก้นะครับ
มีแต่หนูแล้วมาอยู่เนาะ
ใช่มีขี้หนูผมว่ามันมันกินหนูได้แหละ
เฮ้ยไม่ใช่หนูนะคุณอัน
ฮะ
ผมว่าไม่ใช่หนู
ไม่ขี้อะไร
ค้างคาว
ขี้ข้างคาวเหรอ
อืมที่ค้างคาวมามาอยู่ช่วงหน้าฝนนะใช่แน่นอน
โอ้
นี่มาจับริม ตรงนี้นะครับนี่ค้างคาวผมว่า
มองไกลๆนึกว่าบ้านของชาวเอสกิโมพันไต
อืม
เคยใช่ไหมที่ อยู่ในไอ้ขั้วโลกเหนือนะที่เขาสร้างเป็นแบบโค้งขึ้นมาน่ะนะ
เออ ชนเผ่าอีกชนเผ่าที่อยู่ใน
ใช่
ขั้วโลกเหนือ
น่าจะนานแล้วเนาะ
นี่อันนี้บริเวณ
โอ้โห
โดยรอบนะครับ เราก็ได้สำรวจแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ จุดนู้นก็เป็นห้องน้ำนะครับเห็นไหม
ห้องน้ำพาตายไปดูยังห้องน้ำ
ห้องน้ำหรือเปล่า
น่าจะห้องน้ำผมว่าครับ
เฮ้ยห้องน้ำจะอยู่ยังไงห้องน้ำแบบนั้น
เฮ้ย น่าจะไม่ใช่ห้องน้ำนะ
เฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำ
น่าจะเป็นกุฏิผมว่านะครับ
เออกุฏิในหินเลยนะ
โอ้เนาะคือเนี่ยมันจะเป็นหินก้อนหนึ่งเนาะ วางวางทับอยู่ในอีกก้อนหนึ่งนะครับผมไม่มีบันไดขึ้นนะ
ไปลองขึ้นไปดู
นะครับไม่มีบันไดขึ้นนะครับผม เป็นโอ้โห
น้ำเนี่ย ขึ้นหรือเปล่า
คือถ้าเราขยับผิดนี่คือตกเลยนะ
ตกเลยเนาะ
สังเกตดูอู้พระท่านก็เลือกได้เหมาะเลยเนาะคือตรงเนี้ยกันสัตว์ป่าได้ดีเลยเนาะพันตายใช่ไหม
ตรงนี้มีบันไดขึ้นนะ
เนาะ
แต่บันไดไฟไหม้แล้ว
นี่ครับ โอ้น่าจะใช่เนาะไฟน่าจะไหม้บันไดนะผม นี่เป็นโขดหินนะผมไป
เอา คุณอัน
เรา
หนึ่ง สอง
นะ
หน่วยจู่โจมนะครับ
หนึ่ง
สอง
เห็นไหม
คุณอันตกใจ
โอ
โอ้้
เฮ้ย
อันคุณอันมีไม้เท้าด้วยนะ
ไหนพะเนี่ยโอ้
นี่ขออนุญาตด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ก็คือพื้นก็คือ ก็เป็นหินธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ลาดให้มันให้มันเป็น
เนาะ
ให้มันเพียงเนาะไปคุณอันเข้าไปก่อน
ครับ โอ้ยโอ้ทุกเครียดครับ
ผมจะขังคุณอันไว้ตรงนี้นะครับ
<laughs> แต่ด้านในอ่าน่าจะ ไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาหรือเปล่าพันต่ายมันมันเหมือนมันเหมือนสะอาดกว่าเมื่อกี้อยู่นะ
เออแบบว่ามันอยู่ด้านบนเนาะ
เนาะ
อืมก็ไม่มีอะไรนะครับก็ของข้าวของเครื่องใช้มีหมอนมีอะไรนะ
ครับ ที่เหลือก็จะเป็นหมอนเนาะแล้วก็เสื่อนะครับผม
เออ จุดนี้ก็น่าจำพรรษาน่าอยู่นะ
แล้วก็มีไม้กวาดเนาะ
เย็นนะอยู่ดีนะ
เนาะเย็นครับผม
นี่ก็เหลือมีเทียนใช่ไหมเนาะ
อันนี้น่าจะโอ้
มีหินเนาะ
เป็นหินครับผม
ดูไม้เท้านะครับ
อันนี้เป็นไม้เท้าครับ ไม้เท้าไหมหรือไม้ค้ำ มีอะไรนั่นหรือเปล่าพันตาย
ไม้เท้า ขออนุญาตนะครับ
มันไม่ค้ำเลยนะพันตาย ไม้เท้าเหรอ
ไม้เท้าครับ เฮ้ย ว้า
<laughs> เออแต่ดูโครงสร้างแล้วน่าจะไม่นานนะผมว่านี่
ฮะ
อันนี้มาสร้างใหม่หรือเปล่า
ไม่ไม่ก็คืน นานไม่นานก็จุดจุดนี้มัน
โอ้แต่แต่ปลวกไม่ขึ้นเนาะจุดนี้นะ
จุดนี้คือ มันอยู่ในลานหินด้านบนไง
ผมว่า
เฮ้ย
ฮะ เสียงอะไร
เสียงไม้นะครับนี่จะเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้อะไรพันตาย รังอะไรนี่ครับ
มันตกมาในหินนี่นะ
เฮ้ยไม่ได้ตกนะเป็นรังเลยนะนี่
โอ้รังแมลง
เหมือนช้างเลยครับนี่ นี่เป็นรังแมลงนะ
นี่ก็มีขวดน้ำมีผ้าห่มมีข้าวของเครื่องใช้นะครับด้านบนเนาะเราก็ได้สำรวจเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวสักคืนเราให้คุณอันมาท้านอนนะครับ
โอ้โห โอ้โห
เอาไหม
ครับฮะ น่าจะไม่ไหวนะครับผม นี่อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างท่านใช้เป็นน่าน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวเนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านกลับมาก็สามารถทำความสะอาดและอยู่ได้แล้วนะเนี่ย
เนาะ
อืม
นะครับ
อ่ะขอรบกวนแค่นี้นะครับตัวนี้
เออ นี่ครับ
เราเก็บข้าวของเครื่องใช้นะครับผมขออนุญาตนะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนครับ
เฮ้ย
นะ <laughs> ถ่าย
เดี๋ยวผมออกก่อนครับผม
นะ นี่
ให้คุณอ่าน
โอ้ถ้าเดินไม่ดีนี่คือตกนะพันตาย
อืม
นี่ครับจะให้ดูด้านข้างนะ โอ้ยพันตายระวังนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้คุณอ่าน เพิ่นทำไว้เพื่ออะไร
อันนี้อันนี้คืออะไรที่นั่งหรือเปล่าพันตาย
เป็นตะไคร่น้ำบ่นี่
น่าจะใช่นะ
โอ้ขออนุญาตนั่งนะครับ
เป็นที่นั่งโอ้นั่งสมาธิหรือเปล่า นะครับคือหินก้อนนี้นะครับนี่
จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ท่านนั่งนะครับ
เห็นไหมครับ นี่ครับรอบเลยนะครับผมก็คือไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับผมนอกจาก นะครับจะปีนขึ้นมานะครับผม จุดนี้นะครับเป็นจุดด้านล่างของกุฏิร้างนะครับ หลังนี้นะครับผม โอ้พอมาดูด้านหลังนะครับก็คือค่อนข้างจะสูงมากเลยเนาะ นี่ครับ
เดินในแนวด้านล่างนะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเหมือนจะเป็น สายยางมานะครับผม น่าจะเป็นที่เก็บน้ำนะผมว่า นี่ครับตัวนี้มีการก่อนะครับเป็นแบบนี้นะ ตันไหมครับ ไม่อ๋อตันนะผม ครับเหมือนเป็นบ่อพักน้ำนะครับแล้วก็จะมีสายยางนะครับ ลงมาจากด้านบนตรงนู้นนะครับ ในช่วงฝนตกเนาะน้ำนะครับอาจจะไหลมาตรงนี้นะครับแล้วเขาก็เลยก่อนะครับ เป็นปูนขึ้นมาบังไว้นะครับแล้วก็ต่อท่อลงมานะครับเห็นไหม ตัวนี้เหมือนเป็นเพิงหินนะครับผม โอ้ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ เนี่ยผม ตรงนี้ลักษณะเหมือนคล้ายๆเขาทำพิธีอะไรสักอย่างเลยนะครับ นี่ ครับตรงนี้เป็นแท่นนะครับเป็นเหมือนแท่นบูชาเนาะแล้วก็มีการนะครับ จุดเทียนนะครับเต็มเลยครับ
อีกมุมนึงนะครับ
นี่เห็นไหม
เป็นมุมที่
อันนี้เป็นขี้เทียนนะผมที่
เรา มีโขดหินนะ
โอ้ผมว่าน่าจะเยอะมากเลยนะเป็นเทียนขาวนะครับผม เทียนขาวน่าจะจุดให้ผีนะครับ
ก็เป็นชะง่อนหินเฉยๆนะ
นี่พันใต้มาดูนี้ครับ
ผมนึกว่าเป็นถ้ำฮะ
เห็นไหมอันนี้ เป็นเหมือนแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะ
ตรงนี้จุดนี้ใช่ไหม
ใช่จุดนี้แต่สังเกตเทียนเป็นเทียนขาวครับ
เทียนเหลืองเทียนเทียนขาว
ส่วนมากถ้าถ้าเกิดแบบอ่า ถ้าเป็นพระเนาะเขาก็จะจุดเทียนขาวไอเทียนเหลืองเทียนพรรษาอย่างนี้เนาะแต่นี่เป็นเทียนขาวส่วนมากเทียนขาวเขาจุดให้ผีนะอันนี้เป็นความเชื่อของหมู่บ้านผมนะครับ
เทียนขาวนะ
ใช่พันไต่เชื่อเหมือนกันไหม
ครับ
เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาทำขันห้าขันแปดขันสิบเขาก็จะเอาเทียนขาวก็คือบูชาผีอย่างนี้นะ นะแต่อันนี้จุดเทียนขาวนะครับผม
ใช่ใช่
ก็
ใช่ถ้ำสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นเป็นพวกเอ่อเป็นกลุ่มของพราหมณ์ที่เป็น
ไม่แน่ใจน่าจะไม่รู้จะ
ผ้าขาวนะที่เขาเรียกนะ
เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
อืม
นะใครดูก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
อันนี้คือ
ว่าทำไมเขาถึงจุดเทียนขาวเนาะ
ร่องรอยเราเราเห็นแค่ร่องรอยนะครับเราก็
ครับ
ไม่ได้พิสูจน์แล้วก็ถามชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ โอ้ตรงนี้เป็นเพิงหินนะครับผม
ชาวบ้านก็ไม่มีข้อมูล
แต่ไม่มีถ้ำเฮ้ย
จุดที่เรา
โอ้พานตาย ผมว่า น่าจะให้ผีนะครับ
ฮะ
พานตายมาดูตรงนี้ครับ อันนี้คือบุหรี่ยาสูบนะครับผม น่าจะเอามาให้ผีหรือเปล่า
จุดนี้
เห็นไหม
อืม
ก็จะมีพวกยาสูบพวกหมากพวกพลูอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ
อันนี้คือน่าจะจะ
แต่แต่ยาสูบน่าจะโดนเหมือนโดนอะไรกัดแทะนะครับผม
มาถวายเอามาบูชาหรือว่าอะไรนะเขาเรียก
เนาะ ใช่เพราะผมเห็นอยู่บ้านพันหมีเขาก็จะมีแบบ อ่าเป็นขันพลูขันหมากบุหรี่อย่างนี้นะยาสูบ
เอามาบูชาเนาะ
ใช่มาไหว้ คล้ายๆไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ไปนะครับ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม นะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ นี่ครับผมบริเวณ ด้านข้างนะครับ ของกุฏิร้างจุดนี้นะครับผม พระท่านนะครับก่ออิฐบล็อกนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีเสาเลยนะ ก็คือก่อโครงเข้าหานะครับเพิงหินเลยนะ เนี่ยผม เนี่ยเห็นไหมจะสังเกตนะครับผมก็คือหินโซนนี้นะครับจะสวยมากเนาะเหมือนเป็นสวนหินขึ้นมาเลยนะครับผมดูจากร่องรอยของผ้าเลยนะครับ เปื่อยมากเลยนะครับ น่าจะนานมากๆเลยนะครับผม นี่ <coughs> แล้วก็ฝั่งด้านข้างกันนะครับ นี่ครับจะมีนะครับเป็นเหมือนโขดหินขึ้นมานะครับผม เป็นก้อนหินขึ้นมาสวยมากเลยนะ นะครับลองดูกันนะครับ นี่โอ้โหเฮ้ยเหมือนดอกเห็ดนะผม เอ้า ตัวนี้แปลกมากเลยครับ เหมือนเหมือนก้อนหินนะครับค้ำอยู่เห็นไหมครับ เหมือนมีก้อนหินสามก้อนนะครับค้ำหินก้อนนี้อยู่นะ นี่เหมือนมีคนยกมาเลยเนาะ ครับโอ้ตรงนี้เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เลยนะครับ โอ้ ตรงนี้สามารถมานั่งหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับผม การนำหินขึ้นมาน่าจะใช้สำหรับเป็นที่นั่งเนาะนะครับผม นี่ โอ้อัศจรรย์มากนะครับจุดนี้ สวยงามครับผม นี่ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในที่สุดนะครับก็มาตามหาจนเจอนะครับผมกุฏิร้างนะครับ บนยอดเขานะครับ ก็เส้นทางก็ไม่ถือว่าลึกลับซับซ้อนครับ แต่ก็เดินมาไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราเดินออกนอกเส้นทางไปชมลำธารเนาะชมดอกไม้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับและก็น่ากลัวนะ ผมว่ามันดูลึกลับนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจุดนี้น่ะ เขาเป็นลัทธิอะไรเนาะเพราะว่ามีการ จุดเทียนผมเห็นเทียนหลายที่เลยนะครับ เป็นเทียนขาวที่เขาจุดนะครับผมมีทางใต้กุฏิฝั่งนี้ก็มีนะครับ ผมในเพิงหินฝั่งนู้นก็มีนะครับ แล้วก็ในอ่าส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็มีเยอะนะครับผมเป็นไงครับพานต่ายวันนี้
โอ้วันนี้นะครับเรามา สถานที่เป็นวัดร้างเนาะ เราก็ได้เห็นอะไรแปลกๆนะที่ซึ่งที่เรามาถึงจุดนี้มามาเห็นนี่ไม่เห็นที่ไหนมาก่อน
ครับ เนาะ ครับแปลกเนาะ
มันแปลกครับ
รูปรูปร่างแปลกๆรูปทรงแปลกๆนะ
มันมันเหมือน
<laughs> พูดง่ายๆ
เหมือนเหมือนวัดหรือว่าเหมือนผ้าขาวหรืออะไรไม่รู้นะ
เหมือนลัทธิลัทธิหนึ่งเนาะ
ครับ
ยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาพานต่ายนะครับ ไปตามหาถ้ำพระร้างอีกที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับในอ่าเขาลูกนี้แหละนะครับให้เดินตามลานหินไปนะครับจะเจอถ้ำพระร้างนะ
ใกล้ไหมคุณอัน
ไม่แน่ใจ
โอ้ไม่แน่ใจ
<laughs> แต่เขาว่าลูกนี้ลูกนี้น่าจะไม่ไกลมั้งนะครับผมเดี๋ยวลองมาติดตามชมนะครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนาะถ้ำพระร้างจะเป็นยังไงนะผมก็อย่าลืมฝากติดตามพานต่ายสายป่าด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นลงคลิปเนาะนะครับแต่
ครับ
อีกสักพักเนาะลงตัวถ้าแบบเหตุไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้ปกติ
ปกติเหตุการณ์ปกตินะครับ ลงตัวก็จะได้เห็นพานต่ายนะครับร่วมทริปกันบ่อยๆเนาะนะครับผมคลิปนี้พวกเราขอตัวก่อนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ